สวัสดีค่ะ หมอแมวไพ่ยิปซี วันนี้จะมาทำนายของผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ประจำสัปดาห์วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ การงานการเงินความรักของท่านเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้ ให้ไพ่ช่วยทำนายกันนะคะ ในด้านของการงานค่ะของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ ไพ่ใบที่สองสี่เหรียญค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะหนึ่งถ้วยนะคะ บ่งบอกว่าการงานของคนที่ทำงานประจำนะคะ หรืองานบริษัทนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆเข้ามาให้ตัวเองนะคะ อาจจะอยู่ในระดับที่ยังไม่ได้สูงมากจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ในเรื่องของอาชีพการงานของคนที่ทำงานบริษัทหรือทำงานประจำนะคะ แล้วก็บางท่านค่ะ อาจจะได้รับการตอบรับในเรื่องของการสมัครงานที่ใหม่หรือ ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างมีความมั่นคงค่ะ เพื่อนร่วมงานให้ความช่วยเหลืออย่างดีนะคะ แต่จริงๆแล้วสำหรับคนวันจันทร์ในสัปดาห์นี้บางท่านค่ะอาจจะทำงานเพียงลำพัง และค่อนข้างที่จะ งานที่เราได้รับมอบหมายนั้นค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเช่นกันค่ะ ในด้านของการเงินค่ะของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ The Moon ค่ะ ไพ่ใบที่สองค่ะสี่ถ้วยค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะสองถ้วยค่ะ การเงินของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะ คนวันจันทร์ค่อนข้างที่จะมีความกังวลในเรื่องของการเงินพอสมควรเลยในสัปดาห์นี้นะคะ มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่รออยู่เบื้องหน้านะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์จะได้รับการช่วยเหลือจากคนรักนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี หรือไม่ค่ะ ตัวท่านเองค่ะก็จะได้รับการช่วยเหลือจากคนรักอย่างเช่นถ้าไม่ใช่คู่ครองคู่ครองนะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของคนในครอบครัวก็ได้นะคะ ในด้านของความรักของคนมีคู่แล้วของคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะสิบไม้เท้าค่ะ ไพ่ใบที่สองค่ะหกเหรียญค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ The Chariot ค่ะ ความรักของคนมีคู่ในสัปดาห์นี้ค่ะ อาจจะไม่หวือหวามากนะคะ เพราะว่าคู่ครองของท่านนะคะ อาจจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการ ทำงานหาเงินหรือการสร้างครอบครัวมากกว่านะคะ เลยทำให้ความรักค่อนข้างที่จะไม่ได้โดดเด่นมากนะคะ แต่มีความรักที่มั่นคงอยู่นะคะ บางท่านคู่ครองอาจทำงานไกลนะคะ อยู่คนละที่คนละ ถิ่นกันกับเราก็ได้นะคะ นานๆอาจจะเจอกัน หรือไม่ค่ะบางท่านนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ แบกรับภาระปัญหาในในด้านของค่าใช้จ่ายของ คนในครอบครัวสำหรับคนมีคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วนะคะก็ก็ถือว่าความรักสำหรับคนมีคู่หมอว่ามองว่าสัปดาห์นี้ยังดีอยู่นะคะ ในด้านของคนโสดค่ะของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะไพ่ใบแรกค่ะ Temperance ค่ะไพ่ใบที่สองค่ะสามถ้วยค่ะไพ่ใบที่สามค่ะเจ็ดถ้วยนะคะความรักของคนโสดสัปดาห์นี้อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาค่อนข้างมากนะคะเราอาจจะไม่ได้คุยกับหรือสานสัมพันธ์กับใครเพียงแค่คนเดียวนะคะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะลองลองพิจารณาคนที่เข้ามาดูนะคะสำหรับคนวันจันทร์จริงๆแล้วเป็นคนที่ละเอียดละออในเรื่องของการเลือกคู่พอสมควรเหมือนกันนะคะหรือไม่บางท่านค่ะในสัปดาห์นี้อาจจะ ได้รับตอบรับความรักจากคนที่เราหมายปองไว้ด้วยก็ได้นะคะในด้านของโชคลาภหรือการลงทุนทางการเสี่ยงค่ะไพ่ใบแรก The Lover ค่ะไพ่ใบที่สองค่ะราชินีถือเหรียญนะคะไพ่ใบที่สามค่ะ เก้าดาบค่ะบ่งบอกว่าสำหรับคนที่เอ่อเกิดวันจันทร์นะคะการลงทุนทางการเสี่ยงนะหมอว่า ลองค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะคะหรือไม่อย่าเพิ่งลงทุนในสัปดาห์นี้ดีกว่านะคะรอรอรอคอยอีกสักแป๊บนึงก่อนนะคะถึงจะดีแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือโชคลาภนะคะหมอมองว่าอาจจะได้จากคนรักคู่ครองหรือความฝันก็ได้นะคะในด้านของการเรียนการสอบแข่งขันค่ะของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะไพ่ใบแรกค่ะ The Hangman ค่ะไพ่ใบที่สองค่ะอัศวินถือเหรียญไพ่ใบที่สามค่ะ The Hierophant เอ่อ The High Priestess ค่ะขอโทษทีนะคะบ่งบอกว่าการเรียนการสอบแข่งขันในสัปดาห์นี้นะคะคนวันจันทร์ค่อนข้างที่จะเป็นคนฉลาดนะคะแล้วก็มีความขยันอดทนเนาะหมอมองว่าสิ่งที่เราทำไปนะคะค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จการเรียนการสอบผลการเรียนการสอบค่อนข้างดีนะคะหรือท่านใดที่ มุ่งหวังในเรื่องของการสอบแข่งขันในเรื่องของการงานนะคะก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเช่นกันอาจจะได้ที่ที่เราหมายปองไว้ด้วยก็ได้นะคะหรือไม่บางท่านค่ะอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างก็ได้นะคะในเรื่องของการเรียนการสอบแข่งขันนะคะทั้งด้านการศึกษาแล้วก็ในด้านในในด้านของนักเรียนนักศึกษาและก็ในด้านของคนที่สมัครงานด้วยนะคะในด้านของสุขภาพค่ะของคนที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้นะคะระมัดระวังในเรื่องของการปวดข้อปวดปวดข้อมือนะคะหรือบ่าไหล่นะคะเกี่ยวกับมือนะคะแล้วก็อย่างอื่นก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีนะคะหมอแนะนำในเรื่องของการทำบุญทำทานน่าจะช่วยส่งเสริมให้ท่านราบรื่นในชีวิตในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ ในด้านของสถานการณ์ทั่วไปของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ค่ะไพ่ใบแรกค่ะ The Tower ค่ะไพ่ใบที่สองค่ะราชินีถือถ้วยไพ่ใบที่สามค่ะราชาถือเหรียญนะคะบางท่านอาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับ บ้านนะคะอาจจะมีในเรื่องเกี่ยวกับบ้าน ซ่อมแซมบ้านนะคะต่อเติมบ้านก็ได้ในสัปดาห์นี้หรือไม่บางท่านค่ะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานกระทันหันก็ได้แต่หมอมองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะจบสิ้นลงและเริ่มต้นใหม่นะคะหรือไม่บางท่านค่ะอาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอนาคตด้วยก็ได้ค่ะวันนี้หมอแมวขอจบคำทำนายของผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะประจำสัปดาห์วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะหากการทำนายในวันนี้ผิดพลาดประการใดหมอแมวต้องขออภัยด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแมวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ